สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Toyota Altis นะครับมาจอดกันอยู่หลายคันเลยนะซึ่งบริเวณนี้นะก็จะมีเป็นกลุ่ม Altis เยอะซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นรถที่หมดสัญญาแล้วนะครับส่งกลับคืนมานะครับสภาพถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของราคาบอกเลยว่าจี๊ดใจแน่นอนนะกับราคา 350,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้ บอกก่อนเลยว่าหลายๆคันนะครับรถมีตำหนินะครับบางคันมีจุดนี้อีกคันหนึ่งมีตำหนิตรงนี้แต่ที่เอามาวันนี้นะครับ7กไก่สฤษี1146 คันนี้นะครับบอกเลยว่าตำหนิแทบไม่มีเลยนะ ห้องเครื่องนะครับ น็อตนี่คือแบบเดิมนะครับฝาเดิมท้ายก็เดิมนะครับลองไล่ดูกระดูกงูบางท่านพี่ลูกค้าบางท่านไม่ทราบว่าคืออะไรกระดูกงูนะครับก็คือบริเวณนี้เห็นไหมตรงเวลาเราเปิดประตูมาจะมีกระดูกงูนะครับซึ่งเวลาเราเปิดมาเนี่ยอึ๊บนะคนส่วนใหญ่นะอันนี้บอกเป็นทริคเป็นเทคนิคเลยแล้วกันนะครับก็เวลาคนส่วนใหญ่เวลาเปิดก็จะดูแค่นี้นะอุ้ยไม่ชนเม็ดอาร์คดีเลยแต่อย่าลืมว่าตรงช่วงบริเวณที่รถจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆจริงๆก็คือบริเวณด้านข้างนี้ชนตุ้มอย่างนี้มานะตรงนี้ก็ซ่อมตรงนี้ก็จะยังไม่ได้เก็บแต่ว่านี่ผมลองไล่ให้ดูเลยนะครับ ไม่บาดนิ้วแน่นอนคือนะครับซึ่งบริเวณนี้จะเนียนกริบเลยนะครับเป็น ของโรงงานนะครับเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานมาเลยคือแบบรถสวยนะครับตรงนี้รถค่อนข้างสวยบอกว่าขุนแผนไม่เปิดให้ดูสี่ประตูเลยละโอ้ต้องบอกกันแบบตอนนี้ <laughs> แดดร้อนมากเลย <laughs> ช่วงบ่ายๆนี้นะครับแดดกำลังแบบ อบอุ่นนะอบอุ่น <laughs> เหงื่อแตกเลยแต่ช่วงเช้าๆวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับก็สภาพโดยรวมนะครับสำหรับรถคันนี้ดีมากๆเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณรอบๆตัวรถก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของสีภายนอกนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะติดฝุ่นนิดหน่อยนะครับสภาพดีเลย 1.6G นะครับ Toyota Corolla Altis นั่นเอง 7กไก่สคฤษีนะครับ1146 นะครับสภาพโดยรวมสวยมีเซ็นเซอร์มา 2 จุดนะครับและก็ที่สำคัญได้ยางเป็นแบบ Bridgestone ด้วยนะไม่ธรรมดา Bridgestone ปี 2022 นะครับล้อเนี่ยไม่โดนเบียดมาประตูขอบด้านข้างเนี่ยไม่มีตำหนิมาเลยนะครับ 300,000 กับ 350,000 บาทเดี๋ยวแบบบอกว่า 350,000 เดี๋ยวต้องจ่ายเองอีก 350,000 บาทนั่นเองนะครับรถคันนี้ปรับสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพถือว่าดีเลยแล้วก็โครงสร้างหลักนะครับ ไม่มีตำหนิมานะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเลยดีกว่านะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตเดิมๆในส่วนของแชสซีคานด้านหน้านั่นเองนะครับเบ้าโช้คนะครับด้านในเดิมนะครับไม่เคยชนไม่เคยแบบเกิดอุบัติเหตุใดๆมาเลยนะอันนี้คือ ข้อสำคัญในส่วนของการเลือกซื้อรถมือสองนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตนะครับน็อตฝาประตูเห็นไหม ฝาห้องเครื่องนะครับถือว่ากริปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ เดิมๆโรงงานเขายังมีอยู่แปลว่ารถคันนี้นะครับก็ อุปกรณ์วัสดุเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์นะครับก็แห้งๆนะครับไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับถือว่าค่อนข้างดีมากๆพอสมควรเลยกับคันนี้ราคาเพียงแค่ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์ 140,000 กว่ากิโลนะครับซึ่งถามว่าใช้งานประมาณนี้เยอะไหมปีรถปี 18 นะครับก็ถือว่าพอสมควรนะครับไม่มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปนะถือว่าเป็นรถใช้งานปกตินะครับถือว่ากำลังดีเลยในส่วนของด้านท้ายนะครับเห็นไหมเอ่ยนะน็อตเดิมนะครับไม่ทำไม่เก็บงานไม่เก็บรายละเอียดมาถือว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่ารถนะครับไม่เวลาเก็บงานจริงๆอ่ะก็อาจจะเป็นแค่แบบเฉียวๆถากๆนิดๆหน่อยๆอันนี้คือเรื่องปกตินะบอกกันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องใหญ่เลยเนี่ยพวกกลุ่มเม็ดอาร์คแบบนี้ครับในห้องในส่วนของด้านท้ายด้านหน้าก็ตามแต่แปลว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนมานะในส่วนของอุปกรณ์ด้านท้ายนะครับก็จะมียางอะไหล่มาให้นะครับแล้วก็แม่แรงนะด้านขาวๆเห็นไหมเห็นไหมนะกลุ่มนี้นะครับจะเป็น รถที่ แนวยาแบบนี้ครับจะเป็นแนวเดิมๆนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะอันนี้จะเป็นแนวเดิมโรงงานนะครับพี่ลูกค้าท่านไหนแบบแม่หารถมือสองดีๆสักคันไว้ใช้งานราคาค่อนข้างดีราคาย่อมเยานะ 300,000 กับ 50,000 บาทเท่านั้นเองแม่ ราคาถือว่าดีนะได้เป็น Corolla Altis 1.6G ด้วย และที่สำคัญนะครับได้เป็นตัวหน้า Minor Change ปี 2018 นั่นเองนะครับไม่ได้เก่ามากนะปี 18 ตอนนี้น่าจะ 5 ปี 6 ปีเองนะครับสภาพถือว่าดูดีเลยกับราคาป้ายแดงน่าจะห่างกันน่าจะประมาณเกือบเท่าตัวเลยนะโดยประมาณนะครับในส่วนของภายในนะครับจะได้มาเป็นแบบเบาะหนังด้วยนะไม่ธรรมดารถคันนี้เพิ่งปรับสภาพมา <laughs> ล้างสีดูดฝุ่นมันเนี่ยขออนุญาตวางนี้ก่อนนะครับ ภายในนะครับ เบาะเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานตำหนินะครับก็คือจะมีเบาะเนี่ยครับอันนี้โดยทั่วๆไปนะใช้งานปกติเวลาเราขึ้นเราลงนะก็จะมีการ พิงตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือเรื่องปกตินะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างก็จะเป็นสีเบจสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีเดียวกับเบาะสวยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้าไปดูภายในแต่ว่าผมลืมกุญแจ <laughs> อีกแล้วบอกคุณแผนลืมบ่อยเหลือเกินกุญแจนะครับได้มา 2 ดอกแบบนี้นะสำหรับคันนี้นะครับนะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ เปิดประตูเข้ามาเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในเลยอึ๊บ ขายาวเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาได้มาเป็นแบบ push start แบบนี้ด้วยนะธรรมดาจะที่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ก่อนนะครับเลขไมล์ที่บอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ 144,624 กิโลเมตร ขออนุญาตปรับเสียงลง เสียงดัง 144,624 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ น้ำมันเหลือบึ้มๆเลยนะเอาไปแล้วขับต่อได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถพับปิดกระจกตรงนี้ได้นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ได้ออปชันมาประมาณนี้นะครับ ดูตำแหน่งกระจกได้นะซ้ายขวานะ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับเขาจะไม่มี เป็นแบบกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ย ปรับแบบ manual อยู่นะ ยังปรับเป็นแบบ manual อยู่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคกับราคานะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ด้านหลังคาเนี่ยถือว่าใสสะอาดเลยสวยๆนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ก็ล้างทำความสะอาดมาแล้วเบื้องต้นนะ ถือว่าพี่ลูกค้ามาเห็นมาดูน่าจะชอบนะน่าจะชอบนะครับ พวงมาลัยได้มาเป็นแบบ multifunction สามารถปรับโหมดตรงนี้ได้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับ พี่ลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นแบบหน้าจอติดกล้องหลังอันนี้ไปเพิ่มเติมหน่อยนะ 3-4 พันนะตอนนี้ถูกนะเดี๋ยวนี้ถูกนะครับ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็น USB นะครับ มีแจ็ค 3.5 มาให้ แอร์แบบอนาล็อกแบบนี้นะ มีที่จุดบุหรี่เพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ เกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์ออโต้นั่นเองสามารถปรับโหมดในส่วนของการขับขี่ที่เป็นแบบ manual ได้ด้วยนะหรือเราจะขับเป็นแบบ ออโต้ปกตินี่แหละฉันง่ายสุดแล้วฉันเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เบรกมือก็จะยังเป็นแบบนี้อยู่นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ กับคันนี้ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ 300,000 กับ 50,000 บาทเท่านั้นนะ กับคันนี้นะครับ Corolla Altis นะครับ 1.6G เลขไมล์ 144,624 กิโลเมตร ลูกค้าสามารถเช็คประวัติตัวรถได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ เช็คได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ มาจากไหนนะแล้วก็ ใครเป็นคนใช้งานนะครับเช็คประวัติได้ตั้งแต่หมื่นกิโลแรกและที่สำคัญนะครับรับรองได้เลยว่าไม่มีการกอไมล์นะครับไม่กอไมล์ ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนะครับก็ถือว่า headroom legroom นะครับ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายขาผมยาวๆผมนะสูง175 176นะครับแล้วก็เสริมส้นสูงมาอีกหน่อยหนึ่งน่าจะ180นะครับนั่งสบายครับ นั่งถ่างขาได้สบายเลยนะครับยืดแข้งยืดขาได้ค่อนข้างโอเคเพิ่มเติมเขามี USB มาให้อีก2ช่องด้วยนะไม่ธรรมดานะเผื่อว่าขับไปไหนไกลๆนั่งโดยสารไปไกลๆสามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรตรงนี้ได้ถือว่าโอเคนะ และก็มีที่เก็บเอกสาร1ช่องตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ มุมผมส่วนตัวก็น่าจะให้มาหน่อยเนาะนะครับแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำตรงนี้ได้นะถือว่าโอเคแต่ว่าจะไม่มีพนักพิงมาให้นะครับจะไม่มีที่เท้าแขนมาให้ก็เป็นรุ่น 1.6 นะครับราคาถือว่าย่อมเยาตอนนี้ 300,000 กับ 50,000 บาทเท่านั้นเองแม่เจ้าราคาถือว่าค่อนข้างดีปี 2018 ด้วยนะไม่ธรรมดานะครับซื้อเงินสดได้นะครับหรือพี่ลูกค้าท่านไหนอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันนะครับในส่วนของเรื่อง VAT นะครับพี่ลูกค้าซื้อเงินสดเนี่ยไม่เก็บ VAT แล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับก็จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดผมขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะครับ จัดได้สูงสุดถึง 84 งวด ซื้อเงินสดไม่เก็บ VAT แล้วนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กอไมล์เช็คประวัติได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อหลักๆของการเลือกซื้อรถยนต์แบบ มือสองนั่นเองนะครับ ต้องเช็คกันนิดนึงนะครับ ยางนี่ยางได้ปี 22 ได้เป็นบริสโตนด้วยไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเกาะถนนค่อนข้างดีนะครับ น้ำมันเหลือเยอะๆเลย <laughs> เอาไปขับได้หลายๆวันเลยนะครับ สภาพนี้นะครับ ใครเห็นชอบแน่นอน ปิ๊งแน่นอนด้วย ความเป็นโคโรล่านะครับ ความเป็นโคโรล่าอัลติสความเป็นโตโยต้าซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ราคาค่อนข้างดีนะ ซื้อตอนนี้ไป 300,000 กับ 50,000 บาท ราคาตกมาก็อีกหน่อยเดียวนะ ได้ใช้รถด้วยนะครับ อะไหล่หาง่ายอะไหล่ขายถูกนะครับ ตามท้องตลาดทั่วๆไปมีแน่นอนนะครับ ใครมองหาผมว่าจบแน่ๆนะครับ รถคันนี้สวยนะครับ ลองดูตำหนิพาดูตำหนิอะไรละ แทบไม่มีเลยนะครับ ก็คือสภาพนี้ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียว มองหารถไว้ใช้งานต้องแบบดูนิดนึงหรือว่าพี่ลูกค้ามาแล้วแต่บอกว่าเอ้ยคุณแผนช่วยพาดูหน่อยเดี๋ยวพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ พิกัดนะครับก็คือจะติดกับถนนบางนาตราดเลยนะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยจะเป็นเส้นบางนาตราดนั่นเอง ติดติดกันนี้ไบเทคบางนานะ ซึ่งตอนนี้เป็นงานอะไรผมไม่มั่นใจนะครับ อยากจะมาชมมาดูเข้ามาดูได้นะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นแยกสัมภาวุธนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้า BTS นั่นเองเป็น สถานีบางนานะครับเดินทางมาไม่ถูกก็โทรหาผมส่วนตัวได้เบอร์โทร 0834402297 นะครับหรือว่าพี่ลูกค้าจะ add ไลน์เบอร์โทรผมเบอร์นี้เพิ่มเติมส่วนตัวก็ได้นะสนใจไงก็ติดต่อทักทายแล้วก็ได้นะครับฝากไปด้วย Toyota Altis 1.6G นะครับปี 2018 เลขไมล์ 140,000 กิโลราคา 350,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อทักทายได้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมลงไว้อาจจะมีรถสวยๆเด็ดๆโดนใจอย่างรถคันนี้นะหรือจะเป็นนี่เห็นไหม Camry เป็น Accord เมนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้ไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ